ฝ่ายกองทัพพม่าที่ยกไปตีหัวเมืองฝ่ายทะเลตะวันตกตีได้เมืองตะกัวป่าเมื่อวันอังคารเดือน11ขึ้น9ค่ำ แล้วยกไปตีเมืองตะกัวทุ่งได้อีกเมืองหนึ่ง ด้วยสองเมืองนั้นผู้คนพลเมืองน้อย พอกองทัพพม่าไปถึง ผู้คนก็พากันอพยพหนีเข้าป่าไม่มีผู้ใดต่อสู้ พม่าได้เมืองตะกัวป่าตะกัวทุ่งแล้วจึงยกข้ามไปเกาะถลางขึ้นตั้งค่ายใหญ่อยู่ที่ปากพระ ฝ่ายพญาถลางตั้งแต่รู้ข่าวศึกพม่าก็ให้บอกเข้ามากรุงเทพมหานครแล้วเกณฑ์กรมการและไพร่พลเข้าประจำการรักษาเมืองคอยต่อสู้ข้าศึก พม่ายกขึ้นไปตั้งค่ายล้อมเมืองถลางไว้25ค่ายให้เข้าปล้นเมืองอยู่หลายครั้ง ชาวเมืองถลางต่อสู้เข้มแข็งพม่าตั้งล้อมเมืองอยู่จนแรมเดือน12ไม่ได้เมืองจึงคิดอุบายเลิกทัพกลับลงเรือออกจากเกาะถลางไปทำเหมือนหนึ่งว่าจะกลับไปบ้านเมือง ฝ่ายพญาถลางกับกรมการเข้าใจว่าพม่าเลิกทัพกลับไปหมดแล้วเวลานั้นคนในเมืองถลางถูกพม่าล้อมไว้ได้รับความอดอยาก พระยาถลางจึงปล่อยไพร่พลไปหาเสบียงอาหารตามภูมิลำเนา ฝ่ายด้านทัพพม่าไปซุ่มกองทัพอยู่ที่เกาะยาวอยู่ข้างใต้ไม่ห่างจากเกาะถลางมากนัก พอถึงเดือนอ้ายก็ยกกองทัพหวนกลับมาที่เกาะถลางอีกครั้งหนึ่งขึ้นที่ท่ายามูแขวงเมืองภูเก็ตบ้างขึ้นที่ท่าเรือและปากพระบ้าง พระยาถลางรู้ว่าพม่ากลับมาอีกก็ตกใจให้เรียกไพร่พลเมืองกลับเข้ารักษาเมือง แต่รอบนี้ไม่ได้พักพร้อมเหมือนคราวก่อนแต่ที่เมืองภูเก็ตผู้รักษาเมืองตั้งมั่นอยู่ในค่ายพม่าจึงเข้าล้อมไว้ทั้งค่ายที่เมืองภูเก็ตและที่ถลาง ฝ่ายพญาทศโยธาพญาราชประสิทธิ์ลงไปเกณฑ์คนในเมืองชัยยาได้แล้ว ยกข้ามแหลมมาลายูไปทางปากพนมเดินไปถึงปากน้ำพังงาไปติดขัดด้วยไม่มีเรือจะบรรทุกกองทัพข้ามไปเกาะถลางต้องตั้งผักเที่ยวหาเรืออยู่เพียงนั้น กองทัพเจ้าพญายมราชไปถึงเมืองนครศรีธรรมราชและสมทบกับกองทัพเจ้าพญานครพัฒน์ยกข้ามแหลมมาลายูไปถึงเมืองตรังอันเป็นท่าเรือของเมืองนครศรีธรรมราชข้างฝ่ายทะเลตะวันตกก็ไปติดขัดด้วยเรือไม่พอจะบรรทุกกองทัพไปอย่างเดียวกัน เจ้าพญายมราชจึงให้รวบรวมเรือของราษฎรแต่จะหาได้บรรทุกพลกองหนึ่ง ให้พญาท้ายน้ำรีบยกไปช่วยเมืองถลางก่อน พระยาท้ายน้ำยกไปถึงเกาะชนักพบเรือกองทัพพม่าพวกที่ตั้งอยู่เมืองภูเก็ตทำนองจะมาเที่ยวลาดหาเสบียงอาหารได้รบกับพม่าที่ในทะเลเรือพม่าไม่มีปืนใหญ่ด้วยเอาขึ้นตั้งที่ค่ายล้อมเมืองภูเก็ตเสียหมดสู้กองทัพไทยไม่ได้ก็ถอยหนีไป แต่ขณะเมื่อรบกันอยู่นั้นละอองไฟปลิวไปตกลงในถังดินปืนในเรือพระยาท้ายน้ำดินปืนระเบิดถูกพระยาท้ายน้ำกับคนโดยสารที่นั่งไปในเรือลำนั้นตายเกือบหมดลำเรือก็แตกจมลงในทะเล หลวงสุนทรกับหลวงกำแหงที่คุมเรือไปกับพระยาท้ายน้ำเห็นว่าเหลือกำลังที่จะยกไปรบพุ่งถึงเมืองถลาง ก็ให้เรือแล่นเข้าอ่าวไปทางตะวันออกไปรวบรวมกันอยู่ที่ปากน้ำลาวแขวงเมืองกระบี่ ฝ่ายกองทัพพม่าที่ดูเลียงสารกยอคุมมาตีหัวเมืองปักใต้นั้นยกมาทีหลังตีได้เมืองมะลิวัน เมืองระนองและเมืองกระบี่ ก็ยกข้ามแหลมมาลายูมาตีได้เมืองชุมพรอีกทางหนึ่งยังไม่ทันจะตีต่อไปที่อื่น กองทัพไทยก็ยกลงมาถึงกรมพระราชวังบวร มีรับสั่งให้กองทัพพญาจาแสนยากรยกเข้าตีพม่ารบกันอยู่วันเดียวพม่าก็แตกพ่ายหนีกลับไปที่หนีไม่ทันก็ถูกกองทัพไทยฆ่าฟันและจับได้เป็นอันมาก กองทัพกรมพระราชวังบวรปราบปรามข้าศึกลงไปจนถึงเมืองตะกั่วป่า ครั้นพม่าแตกหนีไปหมด ก็ตั้งกองทัพหลวงรอฟังข่าวทางเมืองถลางอยู่ที่เมืองชุมพร ฝ่ายแยกของนายทัพพม่า รู้ว่ากองทัพไทยยกไปช่วยเมืองถลางเห็นว่ารอช้าจะไปเสียที จึงแบ่งกำลังที่ตั้งล้อมเมืองถลางมาเพิ่มเติมตีเมืองภูเก็ต ครั้นได้เมืองภูเก็ตแล้วก็รวบรวมกองทัพพม่าไประดมตีเมืองถลาง พระยาถลางกับกรมการต่อสู้เป็นสามารถแต่กำลังที่รักษาเมืองน้อยกว่าคราวก่อนเพราะเรียกคนไม่ทันดังกล่าวมาแล้ว ต่อสู้รักษาเมืองมาได้27วันสิ้นเสบียงอาหารก็เสียเมืองถลางแก่พม่าเมื่อเดือนยี่ขึ้น9ค่ำ พม่าให้เที่ยวจับผู้คนพลเมืองทั้งชายหญิงและก็ริบทรัพย์สินสมบัติทั้งปวงออกไปรวบรวมไว้ที่ค่ายแล้วให้เผาเมืองเสีย ขณะนั้นพอกองทัพพญาทศโยธา พญาราชประสิทธิ์ที่ยกไปจากปากน้ำพังงาและกองทัพเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเจ้าพญานครศรีธรรมราชตั้งแต่ยังเป็นพระบริรักษ์ภูเบศรผู้ช่วยราชการเมืองคุมไปจากเมืองตรัง และกองทัพแขกมาลายูยกไปช่วยจากเมืองไซบุรีใกล้จะถึงเกาะทั้งสามทัพ ฉลอยพม่าจะได้ข่าวอยู่แล้ว ครั้นถึงวันหนึ่งเกิดลมกล้าพม่าอยู่ที่เมืองถลางได้ยินเสียงคลื่นกระทบฝั่ง สำคัญว่าเสียงปืนกองทัพไทยนายกองทัพพม่าก็ตกใจ รีบสั่งให้อพยพผู้คนขนทรัพย์สินลงเรือหนีไปโดยด่วนพม่ายังไปไม่หมดเมื่อกองทัพไทยเข้าไปถึงก็เข้าล้อมไล่ฆ่าฟันและจับพม่าที่ยังเหลืออยู่ได้ผู้คนและทรัพย์สินของคืนมาเป็นอันมาก ต่อมาอีก 4-5 วันพม่ากองลำเลียงเสบียงอาหารคุมเรือเสบียงมาส่งกันไม่รู้ว่ากองทัพพม่าหนีไปแล้วพอมาถึงเข้าไทยก็จับได้หมดทั้งเรือทั้งผู้คนและเสบียงอาหาร เมื่อมีชัยชนะพม่าในคราวนั้นแล้ว กรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์ทรงพระราชดำริว่าเมืองถลางพม่าก็เผาเสียแล้ว จะกลับตั้งขึ้นเมืองใหม่ก็ไม่เป็นที่ไว้ใจได้ด้วยกำลังที่จะรักษาเมืองอ่อนลงกว่าแต่ก่อน ถ้ากองทัพพม่ายกมาจู่โจมอีกครั้ง ก็จะรักษาเมืองไว้ไม่ได้ หัวเมืองจะไปช่วยก็ไม่ทัน เพราะเมืองถลางเป็นเกาะจึงโปรดให้รวบรวมผู้คนเมืองถลางที่หลบหนีอยู่รับข้ามมาตั้งภูมิลำเนาที่ตำบลลำน้ำพังงาแขวงเมืองตะกั่วทุ่งจัดการปกครองที่นั่นยกขึ้นเป็นเมือง ส่วนเกาะถลางนั้น ให้เมืองนครศรีธรรมราชดูแลรักษาต่อมาจนถึงรัชกาลที่3จึงกลับตั้งเมืองถลางขึ้นอย่างเดิม ส่วนเมืองที่มาตั้งขึ้นชั่วคราวยังมีผู้คนคงอยู่เป็นภูมิลำเนาจึงโปรดให้ตั้งเป็นเมืองชื่อว่าเมืองพังงาขึ้นอีกเมืองหนึ่ง